สวัสดีครับเพื่อนๆ iPad รุ่นสองนะครับ รุ่นเก่านะครับ เล่น YouTube ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอัปเดตไปแล้ว ก็อัปเดตไม่ได้นะครับ พอไป delete แอปนะฮะ แล้วกลับมาโหลดใหม่ก็กลายเป็นว่าซื้อไม่ได้โหลดไม่ได้นะครับผมแบบนี้นะฮะ เห็นไหมครับ unable to purchase นะฮะ ก็คือครั้งก่อนเรายังทำได้แต่ครั้งนี้ทำไม่ได้นะครับ แล้วมีวิธีแบบไหนที่จะให้ iPad รุ่นเก่าเนี่ยกลับมาเล่น YouTube ได้อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอธิบายวิธีลัดนะฮะทำให้เล่น YouTube ได้นั่นเองนะครับผมไปดูกันเลยครับ ก่อนอื่นเข้ามาที่ข้อมูลการโหลดแอป หรือการซื้อแอปนะฮะ ก็คือ purchase history นะฮะ เข้าไปดูเลยว่าเราเคยซื้อแอปอะไรมั่งนะครับผม ก็เข้ามา search หาเลยนะครับ search คำว่า YouTube นะฮะ พิมพ์เป็นภาษาอังกฤษนะครับผม YouTube Y O U T U B E นะฮะ แล้วก็จะขึ้นมา เราก็เห็นนะฮะ ตรงนี้นะครับผม YouTube เสร็จแล้ว YouTube ก็จะถามเรา sign in iTunes Store นะฮะ อันนี้ผมขอเป็นความลับนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็คลิกเลยนะครับผม เขาก็จะถามนะฮะ Do you want to download เราก็บอกว่าดาวน์โหลดเลยนะครับผม การโหลดนี้ก็จะใช้ความเร็วความช้าแล้วแต่ speed net ของแต่ละบ้านนะครับผม เดี๋ยวหลังจากที่เราโหลดแล้วนะฮะ เรามาดูกันเลยนะครับผมเอาปรากฏว่าผมไปโหลดผิดเป็น YouTube Studio นะฮะ เดี๋ยวเรามาโหลดใหม่นะครับ เป็น YouTube ตัวถัดไปด้านล่างนะครับ เราต้องคลิกโหลดตัวข้างล่างนะครับผม เป็น YouTube Watch Live Streaming นะครับผม ก็เดี๋ยวต้องทำใหม่นะครับผม การที่เราจะต้องทำแบบนี้นะครับ เพราะว่า YouTube ของเราเล่นไม่ได้กับ iPad รุ่นสองนะครับ ขึ้นไป แต่รุ่นหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับ เพื่อนๆลองทำแบบนี้ดูนะฮะ ถ้า work ก็คอมเมนต์ด้านล่างบอกผมด้วยนะครับผม เพราะว่าผมไม่มี iPad รุ่นแรกนะฮะ ก็เรามาโหลดกันนะฮะ ตัวข้างล่างนะครับ เพราะว่าผมโหลดผิดทีแรกนะครับผม ก็เพื่อนๆหลายคนก็คงมีเหตุผลนะครับ อ้าวทำไมไม่ซื้อใหม่ไปเลยนะครับผม เหตุผลที่ผมไม่ซื้อใหม่ก็เพราะว่าได้ข่าวมาว่า iPad iPad Pro รุ่นใหม่เนี่ยจะออกประมาณกลางปีนี้นะครับ ผมก็ยังจะดึงเกมไม่ซื้อตอนนี้นะฮะ ก็ยังจะต้องทำให้ iPad รุ่นนี้ใช้ได้ก่อนนะครับผม อันนี้เรามาคลิกเลยนะครับว่า YouTube เข้าได้ไหมนะครับผม เห็นไหมครับไอ้ YouTube ก็จะถามว่าอนุญาตให้ไหมให้ใช้ no เอ่อ push notification ไหมนะฮะ ก็ say yes ไปเลย อันนี้ YouTube เขาจะ sign in เรียบร้อยเลยนะครับผมเขาจำข้อมูลเราได้ แล้วก็คลิกเลยว่าเป็นของเรา แต่ถ้าเป็นของคนอื่นก็ให้เขา sign in เองนะครับผม ปรากฏว่าเล่นได้นะครับผมเห็นไหมครับ ก็ยืดระยะเวลาการเล่นใช้และการเล่น YouTube ของ iPad รุ่น สอง ขึ้นไปนะครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ที่ยังไม่พร้อมที่จะซื้อ iPad Pro รุ่นใหม่นะครับผมรอสิ้นปีนี้อาจจะมีรุ่นที่ดีกว่านี้นะครับ หรือจะยกเครื่องเก่าให้น้องให้ญาตินะครับ ก็เป็นไอเดียหนึ่งนะครับผมที่จะยืดระยะเวลาในการใช้งานของ iPad รุ่น สอง นะครับผม